กราบสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องปายกันเบิดกันสุคู่สู่คนบ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือจากต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวเก้าสู้ชีวิตพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย ในสำหรับวันนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวเก้าตอนเช้าๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางบ่าวเก้ากับสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งทางลุงเพิ่นอ่าก่อคัน ก่อคันแอลให้ทางเฮือนบ่าวเก้าพ่อแม่พี่น้องเนาะ กาบอนที่ว่าเพิ่นเพิ่นสิคั่นพี่น้องเนาะคือว่าบ่าวเก้าก็ว่าผิดไปแล้วพี่น้องเอ้ย ก็เพิ่นสิขัดห้องให้พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เพิ่นก็เฮ็ดเวียกละกุกละกัวกันอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ้าโอเคพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องเนาะเว้าหลายอย่างไปทักทายสบายดีทางลุงเพิ่นแล้วก็ทางพ่อเฒ่ากันเลยพี่น้องไปกันเลย อ่าสิ ไปเฮ็ดเวียกขมกขมมอยู่พี่น้องเอ้ย
ขมมได้
โดยสบายดีลุงเต่าสบายดี
สบายดีตอนเช้ามื้อนี้
โดย
เราอยากสวยแล้ว
เช้าก็คือว่าแดดออกเลยเนาะ <laughs> เช้าก็บ่เช้าปานใดละพี่น้องเอ้ย
เออ สวยแล้ว
โดย เวลาประมาณเก้าโมงนี่แหละพี่น้องเอ้ย เก้าโมงเช้าเอาสบายดีเด้อสาวเลิน
โอ้ยสบายดี
โดย
เพิ่นมาเทแบบว่าตอนนั้นน่ะเพิ่นยังบ่ได้เทได้เพราะว่าเอาดินเข้าก่อนเพิ่นว่าน่ะยะคันเทแต่พูดแล้วยันเอาดินเข้ายากว่าเพิ่นว่า
โดยโดย แมนตอนนั้นยันดินเอาเข้ายากพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มาเฮ็ดน้ำลัง
เพิ่นมา
ลงบ่ดิ
เก็บงานตำหลัง
ใส่บ่
โดยเจ้าเราเจ้าก็มาเป็นพอดีเป็นนายคุมเลยเนาะเจ้าเนาะเป็นหัวหน้าคุมพี่น้องเอ้ย
โอ้โห
สบายดีเด้อลุงสบายดี
สบายดี
โดยทางสั่งใหญ่ทางบ่าวเก้าพี่น้องเอ้ย
สาวใหญ่ใจดีเพิ่นน่ะนะ
<laughs> สั่งใหญ่ใจดีบ่
เทนี่แล้ว เทนี่แล้วซะ
<laughs>
ค่ะ
เพิ่นใจดีแท้บ่เพิ่นใจดีนี่
ทางผู้เฒ่าเพิ่นก็มัดลวด
อ่ะสบายดีพ่อสบายดี
ข้ามัดลวด
โดยเพิ่นก็คามัดลวดอยู่พี่น้องเอ้ย
แต่จะ
บ่เฒ่าบ่เก้าถ้าเว้าบ่แห้งบ่ได้ค่อยบ่ได้ยินพี่น้องเอ้ย
ต้องว่าดังๆนะครับเพิ่น
ต้องเว้าเสียงดังฟังชัดเพิ่นว่า ทางดินบ่เก้าก็กองไว้นี่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลุงเพิ่นนะ อันนี้ก่อนเพิ่น คั่นให้ห้องให้เรียบร้อยก็ทางบ่เก้าสิได้เอาดินลงอีกบัดนี้ให้เต็มเบิดบัดเลยเบิดเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ลูกเจ้าของนี่ก็เต็มแหละ
แม่น
เต็มก็แก้มาใส่อีก ยังบ่หลาย
นี่ทั้งดินเฮือนบ่ก็ก็ทั้งบ่ก็ก็ได้มาน้ำไว้คู่มือพี่น้องเอ้ยเพราะว่าให้แจบดีบ่ให้ ถ้าดินบ่แจบเดี๋ยวสินั่นพี่น้องเดี๋ยวดินสิยุบลง
ยุบลงเลยเฮือนสิต่ำ
บ่ต่ำและพื้นแตกบ่เลยแหละสาวเลยเด้อ
คือแตกวะ
แม่นล่ะ
โอ้ยเด็กน้อยก็ไปหาเก็บมัน
ทางลูกชายลูกสาวก็ผู้ไปหาเก็บมันอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ย อ่า ดีแหละเพิ่นบ่สอบพ่อสอบแม่
ไปเล่นอยู่แต่เพิ่นดอก
ตัวนี้มันมันต้องบิดเร็วเท่าไหร่
ตอนนี้กำลังเริ่มมัดเหล็กพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมัดเหล็กแล้วนี่ก็สิได้เทกันเลยบัดนี้
มันเล็กแล้วก็เพิ่นก็ตีแบบ เอาแป้นมาใส่แป้นมาใส่นะ
แม่น แม่น ตัวนี้ได้ได้เทป่ะตัวนี้ลงมานี่ ตัวนี้ได้เทป่ะ
เทเบิดนี่แล้ว
ตัวนี้ก็เทคือกันเนาะ ก็มันนี่เทมันนี่เลย เลยโอ้ บุกเลยเนาะ จังประเทศหลายเทื่อเนาะลุง ปัดไม้มาเขาก็ได้เฮ็ดงานไม้อย่างเดียวเลยบัดนี้เนาะ ไม้กับพุ่นละวันจันทร์พุ่นละพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่บอกก็ว่าไปพิษว่ามื้อนี้ว่าสิไปได้ไปซื้อไม้แต่จริงบ่แม่นพี่น้องเอ้ย
ผู้ใหญ่เพิ่นบอกว่าวันจันทร์
ผู้ใหญ่เพิ่นบอกว่าวันจันทร์พี่น้องเอ้ย
วันจันทร์ก็บ่โดนดอกมาฮื้อนี่แหละ
แม่น
มื้ออื่นก็วันอาทิตย์
ก็พอดีแล้วเฮาเฮ็ดเวียกทั้งพี่ก็พอดีให้แล้วเนาะลุงเนาะ
เดี๋ยวไม่มาก็ขึ้นโครงหลังคาเลย
แรกๆลุงเพิ่นจำบ่ก่อนนี่เพิ่นว่า เดี๋ยวรถเข็นสุกเข้ามาเพิ่นว่าความคิดของเพิ่นเพิ่นว่าแต่จริงบ่ได้รถเข็น
คิดว่า
<laughs> ได้รถไถ
คิดว่ารถใหญ่มาถอกดินให้อะนะ
<laughs> เด้อก็เลยบ่ได้เทเด้อลุงเนาะ
รถใหญ่ มาถอกดินให้แล้วเฮาเอารถ
สละแล้วตะโดนสละ
มา แต่ให้เพิ่นเพิ่นอยู่ แต่รถใหญ่เพิ่นบ่มาให้เลยเลยได้เอารถ วีโก้ของยาวป่ะ
ได้เอาบักกระบะคอยาวแก้เอาบาดนี้พี่น้องเอ้ย อ่า นี่ตอนนี้เพิ่นกำลังเข้าแบบกันพี่น้องเอ้ย พอดีเป๊ะแล้วบ่ลุง
น้ำซื้อมาเลยเด้อลุงเอ้ย กินน้ำเย็นก็ได้เนาะมันหนาว เป็นกำลังแกมไม่ค่ะแม่
ปูนเฮานี่กะว่าพออยู่บ่ลุง พออยู่เนาะ อ่า แม่น อ่าโอเคไปพี่น้องเนาะอ่าเดี๋ยวรออ่า อ่าตอนอันนั้นพี่น้องตอนผสมปูนเทพี่น้องเนาะ เดี๋ยวรอต่อภาพจากกันเลยพี่น้องเนาะตอนนี้กำลังเข้าแบบกันอยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเทตอนผสมปูนเทเดี๋ยวทางว่าก็จะได้ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งอีกพี่น้องเนาะ
โอเคพี่น้องตอนนี้ก็สะลื่นเป็นมือกล้องของบ่าวเก้าเพิ่นกำลังผสมปูนบ่บ่าวเก้า
แม่น
ผสมปูน
ตอนนี้มาปูนไว้อยู่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็ได้
มาปูน มาปูนเนาะเตรียมสิเทเนาะ
อันนี้มาปูนนะพี่น้องแม่นมาเข้าอันนี้นะ ถ้ามาเข้าเบิดเต็มแล้วนี่จะกินไม่ได้หรอกเนาะ
<laughs> กินบ่เบิดดอกเนาะ
จะกินบ่เบิดหรอก
เพิ่นมาปูนอยู่พี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นตอกแบบแล้วล่ะบ่บ่าวเก้า
แล้วแล้วกินแบบแล้วแล้ว
ตอกแล้วแล้วเนาะ เพิ่นตีแบบแล้วแล้วนะคะ เพิ่นก็ยังเหลือสามคานหนึ่งดอกคานนี้แล้วก็คานนั่นแล้วก็คานนี้แล้วก็จบ มาเก็บนั่นดอกเพิ่นมาเก็บงาน เอ้าใส่กระพูดว่ามันไปทอดเลยมึงพ่อ <laughs> เอาบ่เก้า
อาจจะเป็นมือกล้องเลยนะพอสิผสมปูน
เอาก็ได้ว่ามาปูนไว้ก่อนแต่ว่าว่าสิให้เพิ่นจับเองเพิ่นว่าให้จับให้พี่น้อง
เอานะก่อน
เราสิมาขายอยู่หั่นได้นี่นะลุงเอ้ย
ปล่อยเขาลดลิ้นกันซะก่อน
ตอนเพลนก็สิแกงกระดูกชูกินดอกลุงเอ้ยซื้อกระดูกมาแต่แกงเฮ็ดแล้ว
เอ้าแกงกระดูกสู้กินก็บ่อยากมาได้แล้ว
สิ้นบ่มีลุงเอ้ยไปซื้อนะสิ้นเบิดแล้วได้แต่กระดูก
ยังไงเอ้าพบบ้านนี้นี่ก็ได้เหรอ
กบเด้
หาเก่ง
ดูอะไรกันนะ
โลละแสนบ่ได้กบก็ได้ลุงเอ้ย
มันยังก็แพงเบิดอย่างชาวโลกเนี่ยมันยังก็ได้
แม่น
นับแต่เล็กนับแต่ปูน
คือว่าอันมื้อนี้มื้อนี้เฮาก็ได้ไปซื้อเหล็กมาเพิ่มเนาะ
แม่น
มาเพิ่มมันค้านนี่เพราะว่าเหล็กแต่ก่อนนะมันก็บ่พอได้แล้วเพิ่นก็หยุดเทแล้วก็หยุดเทให้เอาดินเข้าก้อนน่ะนะเอาดินเข้าแล้วแล้วเพิ่นก็กลับมาเทอีกแล้วเลยบัดนี้ซื้อเหล็กมาเส้นหนึงแล้วก็ลวดก็มัดหนึงมื้อเช้านี้พี่น้องเอ้ยซื้อมาเพิ่มอีก ปูนนี่นะก็ปูนเรือแต่ตอนนั้นเนาะเขาซื้อมาไว้แต่พุ่นดิเขาซื้อมาไว้พอเลยนะ
ว่าจะได้เพิ่มเล็กไม่เพิ่นลุงเพิ่นก็ว่าสิได้เพิ่มอีกเพิ่นสิละ
มันยังบ่พอเนาะ
เพิ่นไล่พิษ
แต่ก็ยังก็
ไล่พิษ
ยังบ่หลายดอกเนาะ
ยังบ่หลาย
ประมาณสามสี่เซนพุ่นน่ะ
ไม่ไม่ยังเลยจะเส้นนี่ลุง
ประมาณหกเซน
อ๋อ
รวมทั้งเบิดก็อยากหกสิบเซนแหล้วเนาะลุงแม่นเลยมันความเพิ่นแหละ
เพราะว่าทางลุงเพิ่นก็ไล่พิษพี่น้องเนาะ
บ่แม่นว่าไล่พิษไล่ถูกอยู่แต่เพิ่นลืมอ่ะนะลืมเอาเข้าเบิด
ลืมบ่อืมเอาเปิดน้ำแน่ซะเลย
เอ้าก็เปิดน้ำให้บ่บัดนี้
ลืมให้เขาลืมจุดเขา
ลืมจดเข้าพี่น้องเอ้ยมันก็ไม่ลืมเนาะเพราะว่าเฮือนเป็นหลังไผสิคำนวณได้เบิดบาทเดียว มันก็บ่ได้แล้วคือใส่น้ำลายแท้
บ่หลาย
คือคือว่าลุงว่าพอแหละตอนนั้น เออเวลาเฮาอันผสมมันก็สิแห้งเขาก็ใส่อีกเนาะ
แม่นใส่เบิดบัดเดียวก็บ่ได้
เฮ็ดหยังนั่นทิวบอกกล่าวกับลุงเพิ่นผสมปูนพี่น้องเฮาผสมปูนแล้วแล้วเฮาเอาแห่มาใส่บ่นี่นะ
แม่น
สองคนที่เพิ่นผสมปูนพี่น้อง สุดแล้วกับทีมงานนี่สี่คนเนาะ สี่คนรวมทั้งรวมทั้งเจ้าของ <laughs> เฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดอย่าไปชนเพิ่นลูกอย่าชนพ่อเฒ่า มาสบายดีนะทิว
สวัสดีบลุง แล้ว
<laughs> แล้วมากนะทิว แล้วแล้วเฮ้ยใส่น้ำเนาะ
เล็กเสือแห่เสือไฟเสือแห่ สีโลก
น้ำก็ใส่ได้อน้ำนะหักเบิดไว้ น้ำบ่หลาย
แล้วเพิ่นเจาะให้ได้ละเพิ่นว่าฮอดเท่าห้าเมตรเพิ่นว่าซั่นล่ะ
แต่ว่าเฮาได้นี่ได้บ่เต็มฮอดกระพุ้ยเบิดแล้วเนาะ
แม่น
เฮาใส่กระพุ้ยนะ ประมาณได้ครึ่งหนึงหรือว่า ค่อนเบิดแล้วน้ำนะเฮาได้ปิดแล้วก็มาเปิดใหม่อีกจังได้
สมควรโทรหาช่างเพิ่นมาเบิ่งให้ใหม่ได้นี่นะ
จังว่าแล้วคันเพิ่นสิมา
คุ้งหรือบ่ลุง
คุ้งละ
ยังล่ะวะ
เฮ้ยมันแตก
คุ้งแล้วคุ้งแล้ว
น้ำลายเพิ่นบ่จัก
ตีไปตีมาทำแตกเลย ตีเริ่มมา
ยังเออปูนยังบ่แตกเนาะบ่หลายดอก
ยังไม่เตะเลย
อันนี้นะ
น้ำยังร้อย น้ำน้องเทิง
ปูนยังบ่แตก ตีไปตีมาบ่เก้าเพิ่นว่า
แต่ว่าได้แน่นอนคักๆมาซั่นลูก
เออ
เพื่อปูนสิแตกเนาะ ก็บ่ง่ายแหละ
บ้านเท
ทางเฮือนชาวบัวเพิ่นเฮ็ดหยังบ่เก้า
เพิ่นอ่าสาบอ่าทางบันไดขึ้น
อ๋อเพิ่นสิก่อบันไดเลยบ่
น่าจะแม่น
เพิ่นสิก่อบันไดเพิ่นสิปูกะโหลเลยเนาะ
แม่น
สอนเพิ่นเด้เพิ่นสิแล้วเอ้ย
ไปยัง
เพิ่นก็มาสวนเอาแห่พี่น้อง สวนเอาแห่แล้วก็บ่เก้าเป็นคนอยู่ไปบ่
แม่น
ลุงเป็นคนสวนเนาะ
แห่กับมีแต่แห่น้อยโพดเนาะลุงเนาะ
เยอะๆๆๆตามก่อนได้
เอาลูกเอาเอาแล้ว
ออกออกอย่าไปใกล้ลูก ไปเล่นน้ำมูไปลูกไป ขาดแล้ว แม่นบ่ อ้าวดอกไผ่นี่นี่ไปใช้ซะ เออ พอเท่าไว้แล้ว ดอกตัวเก้านั่นนะ คิดว่าลูกเอาดอกไผ่เป็นดิ เจ็บน้ำบ่
อ่าตอนนี้กำลังเริ่มลงมือเทพี่น้องเอ้ย
ไปดิเอื้อยไปลูกไปใช้ ก็เฮ็ดเฮ็ดลูกเฮ็ด อยากเฮ็ด มาไอ้บ่าเอิ้นนะ อย่าล่อเพิ่นฮักนะฮะ นะเอ้ยไปเก็บมากระทันนะลูกไป ไปเก็บมากระทันนะบ่ ไปดินไปดิ
แขนพดบ่จักลง พอดีปะ อืมตอนนี้เพิ่นกำลังเริ่มเทอยู่พี่น้องเอ้ย แล้วบ่มันนี่ลง แล้วเนาะ <laughs> ยันว่าทำนี่บ่แล้ว <laughs> ของฉันนี่จิ๊บๆนะลุงเนาะ
เกินชั่วโมงนึงได้
บ่เกินหนึ่งชั่วโมงอ้าโตพี่น้องเอ้ย สั่งบ่าวเก้าสายจวดเลยพี่น้องเนาะ
นักวิวอย่าไปใกล้เพิ่นเพิ่นจะลูก
อาสลินมาเป็นมือกล้องเขานะเดี๋ยวเขาจะไปหิวซอยพี่พอครับ เดี๋ยวหิวซอยพระเฒ่าก่อนพี่น้องเลย เดี๋ยวพระเฒ่าเพิ่นว่ายำได้สมาหิวจะให้อีกบ่ได้แล้วนี่พี่น้องเลย
นี่ไม่ใช่
ให้ใส่อีกบ่ฮะ
เอาแห่ ผสมแห่อีกก่อน
สี
ตีแห่ตีแห่เพิ่นบอก
ไม่ใช่
ผสมอีก
แต่นี่แต่อุ้ย
เดี๋ยวจะแข็ง
อุ้ย
โอ้
เป็นมาแต่สูง ลงอีกคนละหน่อยนะ เห็นมาไปทางปูน
ยำออกลูกยำออกบอกหน่อยลูกยัง
โหไปเลยลงไปไปไปเลยมาไป เกะกะบอลพ่อเรียกไป
จบโอ้
พอแล้วเพิ่นว่า เจ้าสิใช้แต่น้ำแท้ ตียากบ่
แม่น
มามา
แค่ลายกันนักซะเลยเด้อ
แม่นแหละ แขนลายกันนัก
อีกไหม เด้อ
อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สำหรับคลิปนี้ทางเราก็จะได้ลำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพบพ้อกัน ระหว่างคลิปหน้ากันต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ สำหรับคลิปนี้ทางเราก็ฝากพี่ฝากน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางเราเก้าคลิปต่อไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางเราเก้าก็ขอขอบคุณและขอบพระคุณทาง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับเบิ่งรับชมแต่ต้นจนจบและบ่ขาดโฆษณาพ่อแม่พี่น้องเนาะ แล้วก็ให้ เอฟ ซี ที่อยากแพงบอกก็ขอเพิ่นอยู่ดีมีแห้ง อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจกันเบิดกันสมองสบอนพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้าว่าทางเราก็ว่าผิดพลาดประการใดทางเราก็ต้องได้กราบขอโทษและขออภัยทั้งพี่น้องกันเบิดกันสุขผู้สุขคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ้าวพ่อแม่พี่น้องเนาะก็นำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปทางเราก็ขอกล่าวคำว่า สบายดีพี่น้องสบายดี